สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยนะคะ ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันกับมัดรวมได้ แต่ละทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้ท่านสังเกตก่อนว่า วันนี้มาในแนวทางไหน มาในแนวทางเด่นแยกหรือมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน ถ้าท่านมีเวลาท่านก็มาดูตั้งแต่วันที่ สิบสาม เลยแล้วกันเนาะค่ะทุกคน เสียสละเวลาสักนิดนะคะ ทุกคนคะดูให้จบนะคะ ทุกคนค่อยตัดสินใจนะคะ ถ้ามีเวลาดูนะคะ ทุกคน สำหรับวันที่ สิบสาม นะคะ ใจให้เด่นเฉพาะกิจ ห้า และ สี่ หลุดค่ะทุกคนมา แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ค่ะทุกคน ห้า กับ สี่ หลุดนะคะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ห้า กับ สี่ หลุดพี่น้อง มัดรวมมาไหม วันนี้ คิดว่ามัดรวมไหลแปดนะคะ ทุกคน เก้า ก็มานะคะ ทุกคนมาคู่จะเจาะอีกต่างหากนะคะ ทุกคน แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด มาตัวกลับ หน่วยกาชาดใจให้ สอง และ หนึ่ง นะคะ ทุกคนมา สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เด่นแยกมา หนึ่ง มัดรวมมา ศูนย์ มา ศูนย์ ประจำวันนะคะ ทุกคน ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เมื่อวานนี้ใครฟังทันก็น่าจะได้เนาะค่ะทุกคน ถ้าชอบเนาะค่ะทุกคนค่ะ แล้วแต่ความมักความชอบ มัดรวม แปด กับ เก้า หลุดนะคะ หน่วยพิเศษจะให้ ห้า และ สี่ มา เก้า เก้า สี่ สอง แปด พี่น้อง เด่นมา สี่ ทุกคนสังเกตคู่เด่นแยกกับมัดรวมค่ะทุกคนมา เก้า สี่ สี่ เก้า แล้ว หนึ่ง นะคะทุกคน มาแล้ว หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทีนี้นะคะ แปด มาอีกเด้งค่ะทุกคน คู่มัดรวม สอง แปด แปด สอง นะคะทุกคน มัดรวมวันนี้มา สอง แล้วนะคะทุกคน หนึ่ง แปด กับ สอง แปด เนาะค่ะทุกคน หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หน่วยปกติให้ ห้า และ สี่ มา หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด เจ็ด ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆค่ะทุกคน มาเบิ้ล เจ็ด เจ็ด ไม่มาเบิ้ลประจำวันเนาะพี่น้อง มาเบิ้ล เจ็ด เจ็ด นะคะทุกคนค่ะ ห้า มาอีกครั้งนะคะทุกคน มาคู่เด่นแยกกับเด่นมัดรวมทุกคนค่ะ ห้า แปด แปด ห้า มาสองครั้งนะคะทุกคนวันนี้ สำหรับคู่เด่นแยกกับคู่มัดรวมเนาะค่ะ นอย วี ไอ พี จะให้เจ็ดและหกนอยนี้หลุดมา ห้า สาม ห้า เก้า สอง คู่ด้านบนมาไหม มา สาม ห้า ห้า สาม แล้วก็มาคู่ตัวเจาะมัดรวมนะคะทุกคน เก้า สอง สอง เก้า พี่น้อง มือนี้คู่ตัวเจาะมัดรวมมา แปดหนึ่งหนึ่งแปดแม่นบอกพี่น้องคะแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด เก้าสองสองเก้าพี่น้องก็เมื่อวานนี้เจคิดว่า เอฟ ซี ไม่ได้คู่หนึ่งก็น่าจะได้คู่หนึ่งน่าจะได้กันทุกทุกคนนะคะทุกคนถ้าใครตามเนาะค่ะทุกคนค่ะ มีสติในการรับชมนะคะทุกคนมาดูวันที่สิบสี่ค่ะวันที่สิบสี่วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะทุกคนก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมีความสุขกับความรักนะคะทุกคนค่ะแต่ที่สำคัญนะคะ ท่านอย่าลืมรักตัวเองนะคะอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะทุกท่าน สำหรับคนโสดอย่างเอดมินนะคะโอนสุด คิดว่า เรารักตัวเอง ดีที่สุดนะคะทุกคนเราเพิ่งหวังรักความรักจากคนอื่นมีแต่เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ <laughs> หรือว่ากลัวก็ไม่รู้นะคะทุกคน มาต่อค่ะวันที่สิบสี่ใจเอาผลการออกรางวัลสิบสามมาสี่ตัวบนนอยปกติเจ็ดหนึ่งห้าแปดนอยพิเศษสองเก้าเก้าสี่นอย วี ไอ พี แปดห้าสามห้า เจ็ดบวกหนึ่งบวกห้าบวกแปดบวกสองบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่บวกแปดบวกห้าบวกสามบวกห้าได้หกสิบหก หกสิบหกลบหนึ่งเหลือหกสิบห้าบวกหนึ่งได้หกสิบเจ็ด คู่หกสิบห้าคือคู่ผลลบหนึ่งคู่หกสิบเจ็ดคือคู่ผลบวกหนึ่งใจจะเอาสามคู่นี้ค่ะทุกคนมาหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชม ใจดูก่อนนะคะทุกคนว่าเมื่อวานนี้สามตัวเข้าหรือไม่สามตัวมาหน่อย กาชาติ ห้าสองเจ็ดสองห้าเจ็ดแล้วก็นอย วี ไอ พี นอยสุดท้ายห้าสามห้านะคะทุกท่าน เอา มาต่อนะคะทุกคน หก ห้าหกเจ็ดตัวท้ายเอามาจับหนึ่งถึงเก้าค่ะ ห้าหกเจ็ดนะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกหนึ่งถึงหกเก้าหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เมื่อวานนี้เข้าเยอะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะทุกคน ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะจะ ชอบห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ ห้าเก้า ห้าแปดนะคะหกหนึ่งถึงหกเก้าหกหนึ่งหกสอง หกสาม หกแปด หกเก้าค่ะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ส่วนคู่ที่ปีกาไว้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนบางมันก็เข้าบางมันก็หลุด คือคู่ผลรวมผลลบผลบวกนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้เด่น ตัวเด่นซ้ำกันเหมือนเมื่อวานนะคะทุกคน ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็มี ถ้าซ้ำกันเยอะๆ ให้ทุกคนสังเกตมัดรวมนะคะทุกคน หรือเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มาดูค่ะทุกคน นอยเฉพาะกิจนะคะ เด่นอยู่ที่สามและสอง กาชาดเอาอีกแล้วนะคะทุกคนสามและสอง พิเศษหนึ่งและศูนย์ค่ะทุกคนค่ะ ปกติสามและสองพี่น้องมือนี้หมานสามกับสองนะคะทุกคน เมื่อวานนี้หมานห้ากับสี่ยังไม่มานะคะทุกคนค่ะ <laughs> ยังไม่มาสักหน่อยนะคะทุกคน นอย วี ไอ พี สองและหนึ่งค่ะพี่น้อง เอามาดูตัวจอนะคะทุกคน นอยเฉพาะกิจ นอยกาชาดนอยพิเศษนอยนอยปกตินะคะทุกคนหรือทั้งวันแหละค่ะทุกคน มีความเป็นไปได้วันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเบิ้ลจะมีเบิ้ลในตัวสามสามสองสองนะคะทุกคนหรือรอดูเลขเบิ้ลประจำวัน หรือชอบด้านบนก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอย ปกติเหมือนกันสามและสองตัวเจาะห้าสองหกสองเจ็ดสองห้าสามหกสามเจ็ดสาม นอยพิเศษหนึ่งและศูนย์ตัวเจาะมีอะไรบ้างคู่ด้านบนมีแค่สามคู่เท่านั้นมีห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะส่วนศูนย์ประจำวันศุกร์ นะคะ เอฟ ซี ฟังดีๆนะคะศูนย์ประจำวันศุกร์ สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยก็คือศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อีกครั้งค่ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เลขศูนย์เมื่อขั้นต้นนี้ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะนอย วี ไอ พี สองและหนึ่งตัวเจาะห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสอง วันนี้ คู่มามาอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะคะทุกคนทีนี้นะคะ เรามาดู มัดรวมมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันนี้อยู่ที่เก้าและแปดมัดรวมไม่เข้ากับตัวเด่นแยกเลยนะคะทุกคนเอาเก้าและแปดเมื่อวานนี้มาแปดเก้าเมื่อนี้มาเก้าแปดพี่น้องมัดรวมจะไหลหรือเด่นแยกจะไหลหรือเลขเด่นประจำวันจะไหล ท่านสังเกตเอานะคะ มีอะไรบ้างมีห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าค่ะทุกคน ทีนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ เอฟ ซี จับเด่นแยกใส่มัดรวมหรือเลขเด่นแยกใส่เด่นประจำวันแต่และทั้งนี้และทั้งนั้นให้ท่านสังเกตก่อนว่าวันนี้มาในแถวแนวทางไหนนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดเริ่มมาในแนวทางคู่ด้านบนเริ่มมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือ มาในแนวทางคู่เด่นแยกกับมัดรวมให้สังเกตดู นะคะสังเกตเป็นแนวแนวทางไหนตามแนวทางนั้นนะคะทุกท่าน เก้ากับแปดนะมาดูนะคะนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดนอยเฉพาะกิจนะคะทุกคนกับมัดรวมขอโทษขออภัยค่ะสามสองสองสามสามเก้าเก้าสามสามแปดแปดสาม สองสามสามสองสองเก้าเก้าสองสองแปดแปดสองจับแบบนี้ไปทุกๆหน่อย นะคะทุกท่านจะทำให้ดูแค่นอยเดียวนอยต่อไปท่านทำเองนะคะ ทีนี้เรามาสังเกตห้านอยเนาะค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะทุกท่านอยู่ที่หกกับหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนเลขหกกับเลขหนึ่งวันศุกร์ไม่ค่อยไหลนะคะทุกคนลองสังเกตดูก็ได้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะสังเกตดูนะคะ หกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน มาค่ะพี่น้องมาสังเกตหาหน่อยคลิปอาจจะยาวนิดหน่อยใจกลัว เอฟ ซี ฟังไม่เข้าใจนะคะ นอยธุรกิจนอยกระชาตินอยพิเศษถามว่าทำไมถึงบอกทุกวันเลยกลัว เอฟ ซี ใหม่เข้ามาท่านไม่เข้าใจนะคะ เอฟ ซี เก่าท่านก็อาจจะเข้าใจแล้วท่านก็ทนฟังหน่อยนะคะ สังเกตดูว่าสามนอยนี้เข้าหรือไม่ นะคะทุกท่าน ถ้าสามนอยนี้เข้านะคะเด่นแยกนะคะ เอฟ ซี ตามต่อนอยปกตินอย วี ไอ พี ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าสามนอยนี้หลุดหมดเลยไม่เด่นไม่เข้าเด่นแยกไม่เข้ามัดรวมไม่เข้าเลขเด่นประจำวัน นะคะทุกคนไม่เข้าคู่ด้านบนให้ท่านมาดูว่า มัดรวมไหลหรือไม่เลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นแต่ว่าถ้าสามนอยนี้หลุดหมดทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน ทุกท่านหยุดนอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะคะทุกคนไม่ต้องตามนะคะวันต่อมาท่านค่อยมาตามใหม่ พี่น้องคะโอกาสที่จะเข้านั้นมันน้อยมากนะคะถ้าหลุดแบบแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางนี้ก็จะประมาณนี้หวังว่าคงจะมี ผลนะคะทำให้ทุกท่าน ได้รับนะคะทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ